เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขายไอดีเกมทีไรโดนโกงทุกที นี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
TB7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้ มีดีให้เลือกเพียบ เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ใครที่เบื่ออยากขายไอดีเกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกัน เพจแท้ยอดไลค์ 80,000 คนขึ้นไปจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม
Okay.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะผมก็ stream สดเนาะอยู่ที่ช่อง YouTube นะครับผมนะส่วนเวลาเนาะก็ไม่อยากจะ fix แล้วนะครับผมนะเพราะว่าผมก็ทำงานด้วยนะครับผมนะก็กลับมา stream ก็ค่อนข้างที่จะ late นิดนึงนะครับผมนะแต่ส่วนใหญ่เราก็จะมาช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มประมาณ2 ทุ่มครึ่ง2 ทุ่มอะไรประมาณเนี้ยทุกคนก็ใครที่ว่างนะครับผมนะก็สามารถมารับชมมาร่วมเล่นกันได้นะครับใครเครียดเนาะสนุกสนุกขำๆนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับบอกเลยว่าใครเห็นนะครับผมนะต้องมีร้องแน่นอนนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้เนาะแล้วก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมนะไปรีวิวกิจกรรมนะครับผมนะของการแข่งขันเนาะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับผมว่าจะมีระบบอะไรยังไงนะครับและรวมถึง skin ที่กำลังจะเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่กิจกรรมนี้ก่อนเลยนะครับผมนะที่ผมเอามาพูดนะเพราะบอกเลยว่าใครเห็นบอกเลยว่ามีร้องแน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมอ่ะได้เปิด Facebook นะครับผมนะเพื่อนๆบางคนที่ดูคลิปนี้อยู่อาจจะเคยเห็นผ่านตามมาแล้วเนาะก็นี่นะครับผมนะ Garena ROV Thailand นะครับเป็นเพจแท้แน่นอนนะครับเพราะว่ามีสัญลักษณ์แบบรูปติ๊กถูกอยู่ว่าแบบยืนยันแล้วนะครับแล้วเขาเขียนไว้นะครับผมว่าเฉพาะผู้เห็นโพสต์นี้นะครับรับฮีโร่ฟรีนะครับผมนะมูลค่าน่าจะแบบ610คูปองเนาะที่ผมดูมานะครับและฮีโร่ในนี้นะครับผมนะมีทั้งหมด 5 ตัวทุกคนคือแบบแม่งโคตรเยอะนะครับผมนะรับฟรีฮีโร่ถาวรเฉพาะผู้เห็นโพสต์นี้ด้วยนะนี่นะครับแล้วดูแต่ละฮีโร่นะครับผมนะก็มีทั้งเซฟิล่านะครับผมเดอะแฟตไอรินะครับผมไฮยาเตะแล้วก็บอลดัมนะครับบอกเลยว่าไฮยาเตะกับไอริเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับโดยเฉพาะแบบไอรินะครับ patch นี้บอกเลยว่าโคตรโกงโคตรเก่งโคตรอันตรายนะครับผมคือแบบใครเห็นโพสนี้บอกเลยว่ามีร้องได้เข้าเกมกันเป็นแถวนะครับสำหรับคนที่เห็นโพสนี้เนาะซึ่งผมก็เข้าเหมือนกันนะครับแต่พอเข้าไปนะครับผมนะ GM เนาะก็แบบมันแกงเหมือนแกงผมไปด้วยนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้แกงแบบ 100% นะเขาก็แจกจริงๆนะครับผมแต่ว่าจะแจกนะครับผมนะเฉพาะผู้โชคดีเท่านั้นนะครับผมนะซึ่งผู้โชคดีนะครับผมนี้มาได้อย่างไรนั่นเองนะครับผมนะรหัสของเราคนที่เล่นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมนะไม่มีแน่นอนนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปพาไปดูนะว่า GM นะครับเขาแจกจริงๆนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวเนาะแต่ว่าก่อนที่จะไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็คือ skin ของรถปาร์ตี้ตรงนี้ทุกคนเราไม่จำเป็นต้องแลกลิงก์ก็ได้นะครับผมนะคือเรามาทำภารกิจเนี่ยเห็นไหม login ก็ได้อีก3ใบนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมได้อีก1ใบนะครับก็คือวันหนึ่งอ่ะมันจะได้4ใบแล้วนะครับผมนะซึ่งเนี่ยพวกเนี้ยเดี๋ยวผมก็ได้แล้ว skin เหล่านี้แต่ว่าผมมามี skin ครบหมดแล้วทุกตัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับผมว่ามันสามารถที่จะรับลูกแก้วหรือว่ารับอย่างอื่นได้หรือเปล่านั่นเองเนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบนึงนะครับผมนะโอเคต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะว่า GM เขาแจกจริงหรือเปล่านะครับหรือว่า GM เขาหลอกเรานั่นเองนะครับผมนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราลองตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับผมไปกันเลย และตอนนี้นะครับผมนะผมก็ได้เข้ามาอีกหนึ่งรหัสนั่นเองนะครับผมนะซึ่งรหัสนี้นะครับผมนะผมก็นานๆนะครับจะเข้ามาทีนะครับผมนะไม่ได้เข้ามาแบบทุกวันนั่นเองนะครับผมนะก็เพื่อนๆสังเกตไหมครับผู้โชคดีมุมบนขวานั่นเองนะครับโอ้ยมุมบนซ้ายดิเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปเลยแล้วกันนะครับผมมากดเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมนี่เห็นปะก็บอกแล้วนะครับว่า GM นะครับไม่ได้หลอกเรานั่นเองนะครับแต่ว่าการได้รับแบบมันก็ต้องมีข้อ จำกัดนิดนึงนั่นเองนะครับผมนะก็คือกลับมาเล่นเลือกรับฮีโร่นะครับผมนะ1 ถึง 5ตัวนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะลองกดดูแล้วกันเนาะฉันต้องการฮีโร่นี้นะครับเดี๋ยวลองกดดูอ๋อนี่คือเราเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาตัวไหนนั่นเองนะครับซึ่งแผ่นนี้ตัวที่มาก็คือไอริใช่ไหมทุกคนนี่เรากดไปเลยผมเห็นปะเราก็เพียงแค่ login เพิ่มเติมอีกแค่7วันนะครับผมแล้วทั้ง7วันเนี่ยเราสามารถรับอย่างอื่นได้อีกเห็นไหมดูดิคือแบบโคตรเยอะนะครับผมไหนแล้วก็ยังมีกิจกรรมพวกตรงนี้เนาะซึ่งผมจะขอไม่อัปเดตแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่แบบสามารถรับ skin legend ต่างๆเนาะก็จะมีพวกซิลทาร่าแล้วก็เรียวมานั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนาะก็สามารถเลือกรับฮีโร่ได้อีกหนึ่งตัวเนาะก็วันนี้จะมาโดนแกงกันพร้อม ๆ กันแล้วกันนะครับผมนะซึ่งผมก็ไม่พลาดที่จะลองกดเข้าไปดูนั่นเองนะครับผมว่า GM เขาแจกหรือว่ายังไงนั่นเองนะครับผมนะโอเคถ้างั้นนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปอัปเดตรีวิวกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในไทยนะครับรวมถึงการแข่งขันด้วยเนาะว่าจะมาในรูปแบบไหนและเป็นยังไงนะครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยละกันนะครับผมไปกันเลยโอเคนะครับผมนะกิจกรรมแรกเนาะก็จะอยู่ในเซิร์ฟของ ROV Thailand เลยนะครับผมนะก็คือนี่นะครับผมนะก็คือนี่เธอกลับมาแล้วนะครับผมนะเป็นเด็กสาวที่เติบโตขึ้นตลอด 8 เดือนนะครับผมนะก็คือการฝึกเป็นไอดอลเนาะแล้วก็พวกเธอไม่เคยทิ้งและความฝันและคำสัญญานั่นเองนะครับผมนะก็จะมี สักฮีโร่นะครับผมนะผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าในเนี้ยมันจะมีบอกอยู่นะครับผมนี่ก็จะมีตามนี้นั่นเองนะครับผมนะก็จะมีลอเลี้ยวนะครับผมนะเซทิเทียนะครับคาเฟนี่แล้วก็ยีน่านั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ข้างล่างเนาะเหมือนจะมีลิเวียไวโอเลตอ๋อลิเลียนาไวโอเตียวเซียนนะครับแล้วก็คิกซี่เนาะก็น่าจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมนะก็ลองดูแล้วกันนะครับผมว่าจะมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับผมน่าจะมาขายเนาะส่วนใหญ่แล้วนะครับผมนะก็ต้องมาลองลุ้นดูนะครับผมนะว่าจะสวยและน่ารักขนาดไหนนะครับถ้าเกิดเป็นแบบรีวิวแบบเต็มๆนะครับมีทั้งเอฟเฟกต์ skin อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวรอเข้ามาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะที่เป็นกิจกรรมของการแข่งขันนะครับผมนะที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับผมนะก็คือวันที่ 19เนี่ยทุกคนมันจะมีการแข่งขันเนาะก็คือไทย Together นั่นเองนะครับเป็นการแข่งขัน AWC นั่นเองนะครับผมนะก็มันจะมีเริ่มการถ่ายทอดสดที่ช่อง YouTube Facebook Tournament แล้วก็ Facebook นั่นเองนะครับผมแต่ว่ากิจกรรมตอนเนี้ยทางเซิร์ฟนอกนะครับเขาได้อัปเดตมาคร่าวๆแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปรับชมกันดีกว่าเนาะว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับผมไปกันเลย ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์จีนแล้วนะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์นี้เนาะเขาก็จะอัปเดตกิจกรรมมาค่อนข้างเร็วนะครับผมนี่ก็คือเห็นไหมเป็น AWC นั่นเองนะครับผมนะเอา 2021 เนาะก็เป็นการแข่งขันระดับโลกนะครับผมนี่ก็จะมีเป็นเขาเรียกไงเป็นแบบ MC เนาะประจำการแข่งขันนี้นะครับผมนะก็เป็นตัวอะไรวะเนี่ยตัวนี้นะครับผม ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับดูจากตัวนี้แล้วเป็นตัวอะไรวะล็อกซี่เหรอไม่น่าใช่มั้ง
我是貂蝉，很高兴今年能够与挑战者们共度。
ก็ใครรู้นะครับผมนะสามารถคอมเมนต์ได้เนาะหรือว่าเป็นลิเลน่านะครับผมนะเพราะว่ามีหูกระต่ายข้างบนนะครับแต่ว่าไม่น่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่าเนาะใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมนะก็คือเป็นการแข่งขันของเขานะครับที่จะเริ่มขึ้นเนาะก็มีทีมไทยด้วยเหมือนกันนะครับผมนะสำหรับ
今年小组赛抽签方式有些调整，号还有11号2天。最后总决赛将在7月18号举行。那接下来
ก็มีทีมไทยด้วยเหมือนกันนะครับผมนะสำหรับการแข่งขันนี้นั่นเองนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นระยะเวลาการแข่งขันของเขานะครับผมนะแล้วก็เพื่อนๆสังเกตพวกตารางตามนี้ได้หรือเปล่านะครับผมนะ
要针对各阶段做更仔细的介绍喽。GCS 赛区的Mad Team
มันจะ ไปคล้ายกับกิจกรรม AIC นะครับผมนะที่มีการจัดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ
以及RPL 赛区的Buriram United Esports。B 组则有来自AOG 赛区的V Gaming、
ก็ คือรูปนี้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งมันจะมีกิจกรรมภายในด้วยนะครับเป็นกิจกรรม
日本赛区Z9 Gaming、GCS 赛区的One Team
บนเว็บอะทุก คนค่อนข้างที่จะ
以及中国赛区Team C。
ยุ่งยากนิดนึงนะครับสำหรับตัว นี้นะแต่ว่าของรางวัลที่ได้บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับผมมีทั้ง Ultimate
C 组有来自RPL 赛区的Bacon Time、ASL 赛区的Archangel、
Legend Limited Heroic Epic คือแบบมีครบหมดอะแล้วก็ที่สำคัญในการแข่งขันรอบใหญ่ๆอะ
AOG 赛区的Saigon Phantom
มันจะมีพวกแจกโค้ดต่างๆนานานะครับผมนะบอกเลยว่ากิจกรรมเนี่ยยังไงก็
以及新马飞赛区的Underrank。最后则是D 组，
สามารถมีกิจกรรมใส่ฟรีแน่นอน
分别是巴西赛区的Overclock、
100% ผมกล้าการันตีเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมนะอาจจะมี
韩国赛区。
skin ประจำด้วยหรือเปล่านะครับผมเนี่ยอย่างเช่นพวก
各位。
skin ที่เขาเคยแจกมาก่อนหน้านี้เนาะอย่างเช่น AIC หรือเปล่าผมจำไม่ได้เนาะที่มี พวกมาจ้านะครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผมน่าจะเป็นตัวของดาซี่นั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนั้นอาจจะมันจะเป็นชุดสีแดงๆนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีออกมาเลยนะซึ่งที่มีออกมานะครับผมนะมันจะเป็นฉีหมัดสายฟ้านั่นเองนะครับผมนะซึ่งมันเป็นสีน้ำเงินนั่นเองอ่ะทุกคนคือแบบเขาไม่น่าเอามาแจกนั่นเองนะครับผมนะเนี่ยมันคือตัวเนี้ยทุกคนที่มันออกมาตอนนี้เนาะมันเป็นฉีหมัดสายฟ้านั่นเองนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ๆแล้วนะครับที่ GM เขาชอบแจกกันเนาะก็จะเป็นเหล่า skin แบบไฟๆนะครับผมนะก็ต้องมาลองลุ้นดูเนาะว่าจะมี skin ประจำการแข่งขัน AWC ที่จะจัดขึ้นตรงนี้หรือเปล่าเนาะยังไงก็รอติดตามเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันละกันนะครับผมโอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
We'll go through the wastelands, through the highways, and on and on
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็มีระบบเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นระบบ
Member
เนาะก็จะมีราคาอยู่ด้วยกัน2ราคานะครับผมก็คือ1นะครับผมนะราคา35 บาทนะครับผมนะจะได้สิทธิพิเศษก็คือมีป้ายสนับสนุนนะครับผมแล้วก็อีโมจิเนาะแล้วก็ได้เล่นเกมกับผมในไลฟ์สดด้วยนะครับผมส่วนระยะเวลาการเติบโตของป้ายสนับสนุนนะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนะยิ่งคนอยู่นานก็ยิ่งแบบไปแรงสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนะเป็นระบบ 150 บาทนั่นเองนะครับผมนะสิทธิพิเศษจะเหมือนอันแรกเลยนะครับผมได้เล่นเกมกับผมด้วยและที่สำคัญนะครับยังเข้าถึงโพสต์ที่ผมโพสต์ไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมโอเคใครอยากเป็นส่วนหนึ่งก็อย่าลืมมาสมัครกันนะครับผมไว้เจอกัน